ระวังนะมาลีมาลีอ่ะ
อืม
มาลีอากาศน้องนะอ่า
แหมไม่มีทางอ่ะ
อ้าวมะลิ
ไม่ใช่เขาเล่นไงเล่นไง
มะลิ
เล่นกับน้องนะ
ไอ้ยาไม่กลัวด้วยเว้ยจับด้วย จับได้ด้วยเว้ยเอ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 ้ย
อ้าวอยากก็อยากเล่นไหมอยากเล่นกับพี่มาลีไหมอยากเล่นกับพี่มาลีไหมครับ
มะลิยกมือเออมะลิยกมือเว้ยดีใจน้องเล่นเออ
อ่าพอแล้วมาลีพอแล้วครับ
เอาเชื่อมั่ง
อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวดีเยอะไปมาลีตกใจ ขอโทษค่ะมาลีขอโทษนะ โอ
เคนล้องอุ้มเชอมั่ง
ตกใจเลย ตกใจเลย.